ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเราก็สนั่นโลกโซเชียลมีเดียแบบไม่หยุดหย่อนเลยนะครับผมสำหรับกระแสทีมชาติไทยของเรานะครับที่ไปผงาดงำคำกรุงโซลเมื่อวานที่ผ่านมานี้มันเนิ่นนานขนาดไหนแล้วล่ะครับผมที่เรานั้นไม่ได้เชียร์บอลไทยให้ได้ลุ้นให้ได้สนุกแบบนี้ตั้งแต่อิชิอิก้าวขาเข้ามานั้นก็นับว่ามีแต่เรื่องราวดีๆจริงๆนะครับผมจนกัปตันทีมฝ่ายตรงข้ามซูเปอร์สตาร์จากท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับอย่างซอนเฮืองมินและกองหลังระดับโลกจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอย่างคิมมินแจต้องออกมาอุทานกันยับๆเลยแหละครับโดยซอนเฮืองมินนะครับผมกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้นะครับยอมรับว่าผิดหวังเอามากๆเลยนะครับผมที่ทีมนั้นไม่สามารถเก็บชัยชนะเหนือทีมชาติไทยได้นะครับทั้งๆที่ทีมชาติของพวกเขาเนี่ยมีโอกาสทำประตูได้หลายครั้งหลายหนจริงๆนะครับโสมขาวนะครับผมเปิดบ้านเสมอกับทีมชาติไทยไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองกลุ่ม C นะครับซึ่งดาวเตะจากท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมก็ยอมรับเลยว่าผิดหวังมากๆกับผลการแข่งขันและเชื่อว่าเกมต่อไปที่จะมาเยือนกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์นั้นจะเจองานที่ยากกว่านี้แน่นอนถ้าคุณพลาดโอกาสชี้ขาดในการทำประตูมันจะเป็นเกมที่ยากเอามากๆเลยมันสำคัญเช่นกันที่ต้องไม่เสียประตูเราเจอเกมที่ยากหลังจากที่พวกเรานั้นเสียประตูมีสถานการณ์เชิงบวกเกิดขึ้นมากมายในเกมนี้และน่าเสียดายที่เรานั้นเอาชนะคู่แข่งไม่ได้ผมรู้สึกว่าผมนั้นต้องทำให้ดีขึ้นเราต้องดีกว่านี้ในอนาคตผมจะพยายามทำให้แฟนบอลนั้นยิ้มได้โดยซอนเฮืองมินนะครับผมยังเชื่ออีกว่าเกมนัดต่อไปที่จะมาเยือนประเทศไทยกรุงเทพมหานครที่ราชมังคลากีฬาสถานจะต้องเป็นเกมที่ยากกว่าเดิมแน่นอนหลายพันเท่าเลยทีเดียวโดยตัวเขานะครับผมก็ได้กล่าวต่อเพิ่มเติมว่าไม่มีเกมไหนที่ง่ายมันจะเป็นเกมที่ยากกว่านี้อีกเราเห็นจุดอ่อนที่ควรจะต้องปรับปรุงเอาอย่างมากเลยและผมจะเตรียมตัวเป็นอย่างดีสำหรับเกมต่อไปเราต้องมีผลการแข่งขันที่ดีให้ได้ส่วนปราการหลังตัวเก่งตัวเก่าตัวดังของทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอย่างคิมมินแจนะครับผมก็ได้กล่าวเช่นเดียวกันว่าทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งกว่าที่พวกเขานั้นคิดเอาไว้มากเลยนะครับโดยตัวเขานะครับได้กล่าวว่าทีมชาติไทยนั้นเตรียมตัวเป็นอย่างดีและมีบางอย่างด้านเทคนิคที่พวกเขานั้นทำได้ดีกว่าที่เราคิดไว้และพวกเรานั้นไม่ได้พิจารณาในเรื่องนี้กันสักเท่าไหร่เลยเราไม่ได้สามแต้มสามคะแนนในบ้านแต่เราจะทำงานให้หนักขึ้นและเตรียมตัวเป็นอย่างดีเพื่อเก็บสามแต้มในเกมที่จะไปเยือนให้จงได้ก็นี่แหละครับผมตัวเก่งตัวเก่าดาวดังของทัพโสมขาวเกาหลีใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นแนวรุกระดับพระกาฬอย่างซอนเฮืองมินแล้วก็แนวรับระดับพระกาฬอย่างคิมมินแจนะครับถึงกับต้องออกมาอุทานเลยนะครับว่าเกินคาดไปมากนะครับที่ทีมชาติไทยนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างสะเดาหัวใจในเกมที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมนะครับคุยเป็นปีก็ไม่จบหรอกครับเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติจริงๆนะครับสำหรับการที่พวกเรานั้นไปคว้าเอาหนึ่งแต้มสำคัญออกมาจากเกาหลีได้นะครับผมโอ้โหเล่นที่บ้านของเขาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับผมคุณดูอย่างทีมชาติจีนสิครับขนาดพวกเขานั้นเปิดบ้านต้อนรับเกาหลีใต้นะครับพวกเขายังไม่สามารถยันเสมอได้เลยนะครับผมแต่นี่นะครับเรายันเสมอในบ้านของเกาหลีใต้นะครับมันไม่ธรรมดานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับผมก็จะมีโปรแกรม การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนเอเชียรอบที่ สอง นัดที่ สี่ นะครับผมกับทีมชาติเกาหลีใต้อีกหนหนึ่งนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับเวลาทุ่มครึ่งนะครับผมถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับก็อย่าไปดูลิงก์เถื่อนเหมือนกับสสท่านนั้นแหละครับก็ช่วยกันสนับสนุนลิขสิทธิ์แท้จากไทยรัฐทีวีกันนั่นแหละครับผมเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม